ยิ้มหวานมาเชียร์เลย ย่อยทิ้งแม่งเลยมึงไปกันไป ไปย่อยทิ้งคลิปวิดีโอที่ท่านได้รับชมหลังจากนี้อาจมีคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพกับเด็กและเยาวชนเด็กๆน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่และผู้ปกครองที่ไม่ได้เมายาดองเวลากลางคืนกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆเด็กตาดำๆเด็กตาแดงๆทุกคนกันด้วยนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางทีวีทางโทรทัศน์ทางมือถือนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับตามคำขอนะครับผมเปิดแพ็คสเต็ป ไอ ดี หลักหลังจากที่เราหวด ไอ ดี ของไว้ไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เราแบบไปลองเสี่ยงดูนะเขาเรียกว่าเช็คเรตติ้งสัปดาห์นี้ไปแล้วก็ เอส ทู ไปนานนะครับผมหนึ่งร้อยสิบสี่ตัวดีตัวเดิมนะครับผมไปในของ ไอ ดี ของเวอร์จิลฟานไว้นะครับหรือว่าไว้แอดมินผมนั่นเองนะครับส่วน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ผมเองนะครับผมซึ่งเรามี quest นะครับถ้าเราเปิดได้โดนะเราก็จะไม่รู้ว่านี้จะได้จริงหรือเปล่า donate หนึ่งหมื่น บาทเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวรอ donate อยู่นะครับนะเออนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าผมจะยังได้ donate หรือเปล่าสำหรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับของคุณโชอีอีนะครับผมไม่รู้ว่าคนจริงหรือเปล่านะถ้าคุณโชอีดูอยู่นะถ้าสมมติว่าวันนี้ผมเปิดได้ถ้าคุณไม่ได้มาดูไลฟ์สดผมก็ตามคุณต้องมา donate ให้ผมนะอย่าลืมนะเราทำตามสัญญากันมาแล้วแล้วผมจะล่าโดให้ถึงที่สุดจำคำผมไว้นะครับอีกสามสัปดาห์ใช่ไหมผมก็โดนไปพอดีประมาณหมื่นหนึ่งนะครับถ้าผมได้โดผมคืนทุนก็วันนี้ก็จะจัดแพ็คสเต็ปเหมือนเดิมครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับก็จะจัด สองหมื่นสองพัน FIFA Point นะครับผมก็ตั้งแต่แพ็คหนึ่งจนถึงแพ็คห้านะครับก็เปิดแพ็คนี้อีก อ่าสิบครั้งเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้ของผมนะครับกับการเสี่ยงโชคนะครับน้องนะเออไปชมกันมันถึงช่วงเวลาแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเป็นเวลาดีเวลาเดิมนะครับเราจะมาลุยกันเลยนะครับผมสำหรับแพ็คที่หนึ่งแพ็คต่อเนื่องผู้ก่อตั้งจัดไปครับท่านนะครับลุยฮะ ไปครับผมถ้าวอล์กมาใบแรกนี่คือสวยเลยโอเค โอเคสเต็งนะครับผม ซี เอ็ม นะครับเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะนะครับผมใบที่สองครับผมไป มันจะว้าวุ่นไหมวอล์กมาเออ อุ้ย ซี บี ใครไม่มีโอ้โห พึ่งน้อยยูไนเต็ด คอริงครับผม โอ้โห คอริงครับสัญชาติอะไรไม่รู้ครับผมแต่ walk แล้วนะครับใบที่สอง walk แล้วนะใบที่สอง walk แล้วนะน้องนะใบที่สามครับน้องไปครับน้องกดตรงจุดตรงนี้แหละน้อง walk มา อุ้ยเบลเยียม เอส ที ใครวะโอ้โหไอเวนตัวเดิม โอเป็นหน้าครับผมร้อยสิบสามครับยังไม่ถึงฟันนะฝั่งแล้วคือร้อยยี่สิบ ร้อยสิบเก้านะโอเปร่าครับผมโอ้โห เข้าแพ็คที่สี่แล้วเข้าแพ็คที่สี่แล้วยังไม่เห็นแววยังไม่เห็นวี่เลย ขอสักตัวเถอะว่าสักตัวเถอะไป บอกทีว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมีมันมีจริงหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมีจริงอ่ะโอ้โห อารอนสันครับโอ้ตัวเดิม ว้าวุ่นก็เลยมีแต่ตัวเดิมๆมาเนี่ย มันก็ว้าวุ่นนะดิมันย่อยไม่ได้อะมันหมดโควต้าย่อยแล้วเย่มันก็ว้าวุ่นอยู่ได้อย่างนี้นะน้องโอ้โห เกินไปเป้าวะเกินไปจานอย่างนี้เกินไป วอล์กทุกรอบตัวดีไม่เห็นสักรอบ แคมเมรูนซีบีใครอีกโอ้โห ใคร แต่ละตัว ยิ้มมาโอ้โหยิ้มหวานมาเชียร์เลยคนเปิดได้ที่จะตายห่าตายโหงอยู่แล้วครับอามาตี้ หนักเลยงานนี้หนักเลยครับว้าวุ่นกันใหญ่ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยเร็วโอ้ มันก็ว้าวุ่นเกินพี่ชายใหญ่ แบบเนี้ยมันก็ว้าวุ่นเกินไปหรือเปล่าอ่ะดิไปต่อก็ท้อนะเออมันมันก็ท้ออยู่นะเว้ยเติมแบบคนเติมตลอดอ่ะ โอ้โห โอ้ สามสัปดาห์เลยผมเปิดโอ้โหแม่งทุกไอดีทุกรอบอ่ะแม่งไอดีเมื่อกี้ของ มาทุกรอบเลยเว้ยตัวนี้มีหน้าเนี่ยทุกรอบเลยครับ โคตรกระโหลยโก้ยอ่ะโอ้โห rate โคตรแบบมอมแมมซอมแซมมา rate แบบ rate ห่วยจัดเลยว่ะจานจานดูดิเฮียแปดเปอร์เซ็นต์น่ะนักเตะรุ่นร้อยสิบสี่อ่ะจานไม่ให้ผมเลยอาจารย์มาทุกสัปดาห์เลยมีหน้ามาทุกสัปดาห์เลย โอ้โห น้ำมันแห้ง แห้ง ไม่อยากเล่นแล้วว่ะไอ้แม่ง ผมเลิกเล่นได้ป่ะแล้วเจอกันตอนอีกทีตอนภาคเปิดอ่ะได้ไหม ไม่ไหวว่ะทุกคนเติมทุกสัปดาห์เลยตัวดีไม่ได้เลย ตัวดีไม่มาเลยทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองพันน่ะห้าสัปดาห์ก็หมื่นหนึ่งนะเย่ต้องผมต้องเช็ดเมาส์แล้วว่ะมันเป็นเพราะเคล็ดหรือเปล่าเดี๋ยวเช็ดเมาส์ก่อน เกลือมันติดอยู่เยอะอยู่ตรงนี้คราบกงคราบเกลืออะไรมันเยอะไงขอ reset ดวงหน่อยว่ะ เอาไป พาอาจารย์มา ฮะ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 อย่าไป อาเจนเฮ้ยโอ้โห โอ้โห มาหลอกให้ผมดีใจทำไม โอ้โห อาเจนมาแต่มันเป็นโอ้โห อาเจน ไม่เกือบนะห่างกันอีกแปด over เลยนะโอ้โหมันนึกว่าเมสซี่เมื่อสัปดาห์ก่อนรอบกูโอ้โหบลาโซ่ครับ โอ้โหแซดเลย หุยอังกฤษ ซี เอ็ม อ้าว้าวุ่นกันแล้ว โอ้โห คุณก็เบอร์ดี้แฮม ไอ้ก็มันกวนตีนผมร้ายจริงมันกวนตีนผมเลยเว้ยแม่งสับโอ้โหไอดีของไว้ธงชาติเอทีฮาแลนด์ไม่ใช่ไอโทรอตฮาอะไรนั่นน่ะ ซี เอ็ม อังกฤษเบอร์ลิงแฮมหายเอ้ยเกือบได้จูนละจานมันติดแต่คำว่าเกือบเกือบเกือบอยู่นี่น้อง ให้มันมาสักทีเถอะ บัสตอดครับ โอ้ my god ใกล้แล้วใกล้ถึงสิบใบแล้วขอบคุณครับว้าวุ่นกันเลยวันทีนี้โอ้ไอเราก็เติมเก่งซะด้วยดิแต่เกมก็ไม่เคยให้เราตัวดีเลยดิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้เรา อี เอ ครั้งที่เก้าแล้วนะครับท่านผมขอแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอยู่จริงเป้าวะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ ของคุณเนี่ยมันมีอยู่จริงเป้าผมถามจริง อุ้ยเอ้ยใครไม่มีอุ้ยฟัน
No, no, no.
โอ้โหฟิล์มปอง นานๆที แต่มีแล้ว อันนี้เรียกว่าดวงดีได้หรือเปล่าวะมันเรียกว่าดวงดีได้เปล่าวะ แปดเปอร์เซ็นต์ มานะโอ้โห แปดเปอร์เซ็นต์ มานะโอ้ยมันเป็นฟิล์มปองมันอยู่นี่อ่ะเอาไปต่อดิเอาพักสุดท้ายเอา พักสุดท้ายเอาพักสุดท้ายเอาหนึ่งแสงมา ยาแผ่ว โอ้ทุกคน งอมว่างอมว่าน้องพี่งอมเลยน้องแบบนี้พี่งอมเลยน้องงอมจริงด้วยโอ้ มา ตัวนี้มันจะว้าวุ่นไหม มันจะว้าวุ่นหรือเปล่า อย่าได้ตัวซ้ำเป็นอันพอครับผมภาวนาแค่นั้นเลยตัวไหนก็ได้แต่อย่าได้ตัวซ้ำขอไม่เอาตัวซ้ำอย่านะทุกคนคิดว่าผมได้ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาหน่อยเร็วนะครับอย่าเพิ่งกอคลิปนะคิดว่าได้ตัวอะไรในแพ็คนี้ผู้ก่อตั้งเนี่ยแพ็คที่ห้าเนี่ยแพ็คต่อเนื่องหรือแพ็คสเต็ปห้าเนี่ยแพ็คฟรีเนี่ยคิดว่าได้ใครเอาคอมเมนต์กันมาครับถ้าคุณคอมเมนต์แล้วไป อ่า พระอาจารย์ พระอาจารย์มาและพระอาจารย์ต้องพาผมไปธงชาติของฮาแลนด์พระอาจารย์ พระอาจารย์พร้อมยัง พระอาจารย์พร้อมแล้วไป เฮ้ยใครฟานได เหี้ยสามตัวซ้อนยา อ่าเอ้ยสาม ย่อยทิ้งแม่งเลยมึงไปกันต้นตีนกูได้เหี้ยนักเตะคุย
No, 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 no.
ไหน ไป ไปย่อยทิ้งแม่งโอ้ยตัวเดียวพอไอ้เปรตไอ้เวน
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.